กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า AOV นะครับ ขอบอกกันเลยว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไทยเนาะเป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะผมคือส่วนตัวผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟอินโดนีเซียเป็นหลักนะครับก็เลยจะมาทำการสุ่มสกินเจนอสเซิร์ฟอินโดเนาะซึ่งเซิร์ฟอินโดเนี่ยสกินจะเข้าประมาณ 10 โมงนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยผมว่าน่าจะประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็มารับชมกิจกรรมก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะบอกว่าคูปองของเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟอินโดเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากรู้คูปองของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็อาจจะต้องรอคนอื่นนะแต่ว่าใครที่อยากรู้ว่าอีเวนต์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็มาดูช่องผมได้นะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยผมจะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมของเซิร์ฟอินโดนีเซียก็คือเรื่องของ อีเวนต์การเติมคูปองนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะไม่ใช่อย่างนี้ป่ะคือเซิร์ฟเนี้ยผมเติม400ปองใช่ไหมครับแล้วมันแถมให้เลยอีก400คูปองนะก็ถือว่าเป็นการที่เติมที่คุ้มค่ามากซึ่งผมรับไปแล้วนะครับผมว่าจะมี 2,400 เนาะโอเคก็ไม่การเสียเวลาผมยังไงก็ไปเริ่มอีเวนต์เจนอสกันเลยดีกว่านะมาแล้วผมนี่อีเวนต์เซิร์ฟเจนอสเนาะซึ่งเรามีฮีโร่ support ใช่ไหม1ตัวนะครับผมเราไม่สามารถปิดแลสได้เพราะว่าแลสเนี่ยอีเวนต์เข้าวันที่8มั้งผมไม่สามารถปิดแลสได้นะก็สามารถเลือกปิดได้แค่ช่องเดียวใช่ปะงั้นเราจะเอาอะไรออกดีนี่แล้วกันนะผมไม่รู้จะเอาอะไรออกอ่ะ <laughs> อ่ะปิดไป เรียบร้อยได้แค่นี้ครับถ้าเกิดใครมีแลสด้วยเนี่ยก็คุ้มเลยนะถ้าเป็นการเสียเวลาผมพร้อมแล้วนะครับผม let's go เริ่มกันเลย1ครั้งแรก10คูปองไปไม่ต้องโชว์ไปเลยครับ อุ้ย เอฟเฟกต์สวยจัง เออ <laughs> ได้อะไรไม่รู้มาต่อไป20ปองนะครับผม โอ้โหขอจีนอสเลยได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่ได้ครับประมาณ40ปองแล้วนะเหมือนมันคูณ2ไปเรื่อยๆป่ะ อ๋อยัง40อยู่โอเคเฮ้ยผมว่าผมน่าจะได้ในราคาไม่แพงนะเนี่ย รู้สึกว่าพอใจมาก ไปต่อ50แล้ว ผมนึกว่ามันคูณ2นะครับ อย่างนี้ผมก็น่าจะพอแล้วคูปองผมอะคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาป่ะ60แล้ววะ ไปต่อไปต่อ โอ้โหเอาจริงนะช่องมันเยอะเหมือนกันเนี่ยผมเพิ่งเห็น ช่องโคตรเยอะขอสกิลเลยได้ไม่ได้เหรอ80แล้วนะ ตอนนี้เราเสียไปทั้งหมด300คูปองแล้วนะครับ เสียไปแค่300นะตอนนี้ ถือว่าพอใจ อุ้ย90แล้ววะ แถวนอกเลยแค่4 skin เท่านั้นนะ4สินค้า4 ปิด4สินค้านะ โอเค เหลืออีก4ใช่ปะ ไปเริ่มอุ้ยเริ่ม100แล้ววะ ผมว่าน่าจะพอเจนอสไม่น่าเกิน 2,000 ปองมั้งผมว่าความรู้สึกผมนะ โอเคครับ ต่อไป โอ้โห เฮ้ยข้างในมาแล้วเนี่ยผมได้ข้างในแล้วผมตะกี้ผมเห็น สวยดิ นี่ไงอวตารแล้วครับ เหลือตอนนี้เสียไป 1,300 คูปองนะ โอ้โหได้ข้างนอกอีกแล้ว อุ้ยเริ่มแพงแล้วเนี่ยเอาจริง200 ปองแล้ววะ โอ้ my god จะพอไหมจะพอไหม เอื้อ ต่อไปอุ้ยข้างในครับข้างในได้ข้างในได้ข้างใน สวย โอ้โหได้ท่ามั้ง เหลือ3ข้อสุดท้าย ไป อุ้ย ได้อีโมจิใช่ปะเป็นเหมือนอีโมจิท่าทางปะ โอเคครับเหลือ800ปองเนาะ ไป อุ้ย ชิบหายแล้ว ขอก่อนการันตีได้ปะ300สุดท้ายผมมี500คูปองเหลือสุดท้ายแล้วนะไปขอ skin เถอะขอร้อง โอ้โห ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะ ไม่ ขาดอีกนิดเดียวขาดอีก100ปองครับเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที มาแล้วครับผม3 2 1เรียบร้อย skin เจนอสโอ้โห เรียบร้อย ได้มาแล้วนะผม
博士、俺はもっと強くなりたい。
สรุปก็คือ 2,700 คูปองนะประมาณนี้ โอเคไปเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูของที่เราได้ในคลังกันนะครับผมมี skin มีอิโมจิไซตามะเนาะเปิดใช้ไป อิโมจิของเจนอส เปิดไป แล้วก็มีไซตามะ stun ครับ ไปอีกหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกนะของเจนอสมีท่าทางใช่ปะนี่ท่า fighting pose แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของตัวรูปโปรไฟล์เนาะโอเคครับเรียบร้อย
ていきます。
เท่จัด โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ ชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเชิญชวนให้มาเล่นเซิร์ฟนี้เนาะก็แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับยังไงก็ขอบคุณผู้ชมท่านมากที่รับชมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรีวิว skin อะไรก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันหรือว่าอยากเห็นผมเล่นอยากเห็นความแตกต่างของเซิร์ฟนี้อะไรไงก็บอกผมได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปละ เจอกัน